JK โนขอนำเสนอ บ้านราคาเบาๆนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เจ้าของต้องการขายด่วนเลยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 47 ตารางวานะคะ ราคาแค่ 230,000 บาทเท่านั้น ถูกมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ บ้านมือสองค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ สามารถรีโนเวทกันได้ เพราะว่าทางบ้านทางที่ ผู้ขายหรือว่าเจ้าของนะคะ เขาเน้นขายตามสภาพค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่ซื้อเข้าไปก็ต้องรีโนเวทกันเอาเองนะคะ ทำเลของที่ตรงนี้นะคะ อยู่ติดถนน2ด้านเลยค่ะ เปิดร้านค้าได้ อยู่ที่บ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ อยู่ห่างถนนเส้นหนองบัว อุบลรัตน์แค่ 500 เมตรนะคะ 230,000 บาท ตามสภาพบ้านมือสองค่ะ ค้าขายได้นะคะ อยู่ในชุมชนค่ะทุกท่านมีเพื่อนบ้านมากมายเลยทีเดียวนะคะ เดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายค่ะ และบรรยากาศ พื้นที่ใกล้เคียงยังร่มรื่นด้วยต้นไม้มากมายหลากหลายชนิดด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้ 230,000 บาท ติดต่อนัดชมพื้นที่ได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้นะคะ เพื่อท่านจะได้โทรคุยสอบถามและนัดชมแปลงจริงด้วยตนเองนะคะ สวัสดีค่ะ